สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ นี่นะครับ รถคันนี้ Honda City นะครับ รถปี 1997 นะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้นะครับ สภาพเดิมบางนะครับ สนใจลองชมดูก่อนนะครับ รอบคัน คันนี้มีคลิปนะครับ แต่ว่าจะอยู่ทางท้ายนะครับ ผมจะแปะไว้ให้นะครับ ลองชมดูได้ อันนี้มาดูรายละเอียดในส่วนต่างๆของรถนะครับ ก็เป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับ อึดทนถึกอีกรุ่นหนึ่งไว้ใจได้เลยนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ คันนี้เขาเช็คระบบไฟระบบแอร์ ทุกอย่างไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อไปใช้ได้เลยไม่ต้องจัดการอะไรนะครับ ชวนชมและก็ชวนซื้อนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ สภาพภายในก็ยังเดิมๆเป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะครับ สมบูรณ์ระบบไฟระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าใครชอบหาอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวัง เครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมันนะครับ แถมเกียร์กับเครื่องก็วางมาให้ใหม่ตรงรุ่นนะครับ แจ้งเล่มเรียบร้อย ชวนชมเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รถอยู่แถวพุทธมณฑลสาย 2 นะครับ ใกล้ไกลสะดวกสบายก็ไปดูได้นะครับ ถ้าคนไกลๆนะครับ พ่อค้าคนนี้ก็เครดิตดีนะครับ สามารถขับส่งให้ได้เลยนะครับ รถไม่หายกลางทางขับส่งถึงบ้านแน่นอนนะครับ ราคา 65,700 บาทนะครับ ถ้าใครชอบก็โทรเจรจาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับผมก็นำเสนอนะครับสำหรับคันนี้ ก็ถ้าใครชอบเน้นใช้งาน คุ้มแน่นอนนะครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาดูก่อนก็ได้นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ใน City Club นะครับ มีข้อมูลเรื่องราวอะไร แล้วก็การซ่อมบำรุงนะครับ ช่างที่ไหนมีอู่ที่ไหนเก่ง อะไรที่ไหนถูก ลองเข้าไปเรียนรู้ก่อนได้เลยนะครับ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้าใครหาไว้ใช้งาน ห้ามพลาดนะครับ ครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับ ขอบคุณครับ